สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ สิบหก นะครับผม สำหรับวันที่ สิบหก แอดมินให้อยู่ที่ หนึ่ง กับ เจ็ด นะครับผม สำหรับแนวทางนะผมมา หนึ่งห้า ในรอบเฉพาะกิจนะครับผม และก็ หนึ่งหก หกหนึ่ง ในรอบพิเศษ สำหรับในรอบปกตินะครับผมมา แปดเจ็ด สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่อยู่ในไลน์กลุ่มนะครับผม จะได้ สามสี่สี่ห้า นะครับผม ในรอบ วี ไอ พี นะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ สิบเจ็ด ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม จะอยู่ที่ ศูนย์ และก็ สอง ศูนย์ จะมี ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด และก็ ศูนย์แปด สำหรับ สอง นะครับผมมี สองหนึ่ง สองสาม สองสี่ สองห้า และก็ สองแปด สำหรับตัวกันนะครับจะเป็น เจ็ดหก สายเบิ้ลระวังนะครับผมวันนี้นะครับผมสายเบิ้ล ระวังเบิ้ล มี ศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ และก็ ห้าห้า สำหรับ สาม ตัวนะครับผมมี สามศูนย์สี่ ห้าศูนย์เจ็ด ห้าสองสาม และก็ศูนย์สองห้า สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่อยากเข้าไลน์กลุ่มนะครับผม แอดไลน์มาได้นะครับผม ที อี อี สองห้าสองหก แล้วก็ขีดนะครับผมเป็นกลุ่มฟรี สำหรับแนวทางฮานอยนะครับผมเข้าฟรีนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดีนะครับผมเฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ